True Sphere สวัสดีค่ะ ดิฉันซเฟียแหม่มไพลินโคตรพันธ์ Senior First Class Receptionist ประจำ True Sphere สาขา Happy and Healthy by Len ค่ะ วันนี้ซเฟียแหม่มจะมาทำการ Live Demo ในรอบวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ในหัวข้อ แนะนำจุดเด่น 5G จาก TrueMove H พร้อมประโยชน์ ให้ดูน่าสนใจและมองเห็นภาพชัดเจนค่ะ True Sphere สวัสดีค่ะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่า ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งเป็นยุคของการติดต่อและการสื่อสารที่เน้นต้องการความรวดเร็วและฉับไวนะคะ เครือข่ายมือถือและอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ได้เข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากกับการดำรงชีวิตในปัจจุบัน รวมถึงอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจต่างๆ ค่ะ จะเห็นได้จากนะคะ สิ่งต่างๆ ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน เช่น การพัฒนาของแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันทางการเงิน ไลฟ์สไตล์ หรือการเดินทางต่างๆ อย่างไม่หยุดยั้ง รวมถึงการใช้งานมือถือและอุปกรณ์เครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ต่างๆ แล็ปท็อปต่างๆ เพื่อประโยชน์ในการดำรงชีวิตประจำวันหรือทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งทาง TrueMove H ของเรานะคะ ก็ได้ประมูลคลื่น 5G มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเราเป็นโอเปอเรเตอร์ที่ให้บริการในคลื่นความถี่ 5G นะคะ ตอนนี้มีคลื่นความถี่ที่ครอบคลุมมากที่สุดถึง 7 ย่าน ทั้งสูง กลาง และต่ำนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะซเฟียแหม่มนะคะจะมาพูดถึงประโยชน์ของ 5G และ 5G คืออะไรค่ะ 5G นะคะก็คือเทคโนโลยีนะคะที่พัฒนามาจาก 4G ค่ะทำให้สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะที่มีความเร็วมากขึ้นกว่า 4G ถึง 20 เท่าด้วยกัน ทั้งนี้ยังลดความหน่วงนะคะและการ delay ทำให้การเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์และอุปกรณ์นะคะ หรือการที่เรานะคะใช้อุปกรณ์ในการเชื่อมต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นๆนะคะ มีประสิทธิภาพและความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยวันนี้นะคะซาเฟียแหม่มค่ะ จะมาพูดถึงประโยชน์ของ 5G นะคะ ซึ่งซาเฟียแหม่มจะพูดถึง 3 ด้านด้วยกันค่ะ นั่นก็คือความสะดวก ความปลอดภัย และความรวดเร็ว และการง่ายต่อการติดต่อนั่นเองค่ะ ข้อแรกนะคะ ในเรื่องของความสะดวกค่ะ เรื่องแรกที่ซาเฟียแหม่มอยากจะพูดถึงนะคะ ก็คือประโยชน์ในเรื่องของการศึกษานั่นเองค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าการศึกษานะคะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะคะสำหรับในทุกประเทศและในทุกพื้นที่ และเป็นพื้นฐานของทุกๆเรื่องนะคะ การที่มี 5G นะคะที่มีความเสถียรนะคะและมีความรวดเร็วนะคะ จะทำให้สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยกตัวอย่างนะคะ ในพื้นที่ห่างไกลที่ขาดแคลนคุณครูนะคะ ก็จะสามารถใช้งาน Smart Education หรือว่า Smart Classroom ได้ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเหล่านี้ค่ะ ในหัวข้อที่ 2 ที่ซาเฟียแหม่มจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ ในเรื่องของสาธารณสุขนะคะ และความปลอดภัยเกี่ยวกับระบบ Security ก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ การมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงหรือ 5G นะคะสำหรับพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากนะคะ เช่นพื้นที่ธุรกันดารที่อาจเสี่ยงต่อการเกิดสาธารณภัย เช่นไฟป่านะคะ ตรงนี้ก็สามารถใช้ระบบการแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ได้อีกด้วยค่ะ หรือในพื้นที่นะคะที่ขาดบุคลากรทางการแพทย์ และอยู่ห่างไกลนะคะ ก็สามารถรับคำปรึกษาทางการแพทย์ แบบทันท่วงทีได้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์อีกด้านที่ซาเฟียแหม่มจะไม่พูดถึงในวันนี้ไม่ได้เลยนั่นก็คือ ในทุกวันนี้นะคะ การเชื่อมต่อที่มีความรวดเร็วและสะดวกสบายนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนพึงต้องการค่ะ นั่นก็คือการเชื่อมต่อผ่าน IoT ต่างๆนะคะ หรือการรับชมสื่อบันเทิงต่างๆนะคะ ผ่านมือถือ ซึ่งจะทำให้เราได้รับชมอย่างรวดเร็วฉับไว และก็ไม่สะดุดอีกด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์ของ 5G นะคะ ที่ซาเฟียแหม่มได้หยิบยกมาพูดในวันนี้ โดยคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ หากต้องการทดลองใช้ 5G เป็น 5G Citizen นะคะ สามารถทดลองได้แล้วนะคะในวันนี้ที่ True Shop และ True Sphere ทั้งหมด 8 สาขา ที่ True Sphere ก็จะมีให้ทดลองใช้งานได้ที่ True Sphere M Quartier และ True Sphere Central World นั่นเองค่ะสำหรับคราวหน้าซาเฟียแหม่มจะมาแนะนำเรื่องราวเด่นๆอะไรที่น่าสนใจ ติดตามใน Live Demo ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ซาเฟียแหม่มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ